ทุกๆเช้าที่ตื่นขึ้นมา ฉันเลือกพลังแห่งความสุข ทุกเช้าที่ตื่นขึ้นมา ฉันรู้ว่าฉันมีโอกาสใหม่ โอกาสที่จะเริ่มต้นอีกครั้ง โอกาสที่จะเปลี่ยนแปลง และโอกาสที่จะเติบโต วันนี้ฉันไม่ต้องเป็นใครคนอื่น แค่เป็นตัวฉันเองในเวอร์ชั่นที่ใจฉันภูมิใจ ฉันหายใจเข้าด้วยความมั่นใจ และหายใจออกปล่อยความกลัวให้ลอยไป ทุกลมหายใจคือของขวัญ ทุกก้าวเล็กๆ คือความก้าวหน้า แม้จะยังไม่ถึงเป้าหมาย แต่ฉันก็ใกล้กว่าเมื่อวานเสมอ ฉันรู้ว่าชีวิตไม่ได้สมบูรณ์แบบเสมอไป แต่ฉันก็ไม่ต้องสมบูรณ์แบบเพื่อที่จะมีคุณค่า ฉันคือมนุษย์ธรรมดาที่กำลังพยายามอย่างดีที่สุด และนั่นก็เพียงพอแล้ว เพราะคุณค่าในตัวฉันไม่ได้วัดจากสิ่งที่คนอื่นเห็น แต่วัดจากสิ่งที่ฉันรู้สึกกับตัวเอง วันนี้ฉันเลือกให้อภัยตัวเอง ฉันปล่อยอดีตไว้ข้างหลัง ไม่ใช่เพราะมันไม่สำคัญ แต่เพราะฉันไม่ให้มันกำหนดอนาคต ฉันให้อภัยทุกความผิดพลาด และขอบคุณบทเรียนที่ทำให้ฉันแข็งแกร่งขึ้น ฉันเชื่อว่าสิ่งดีๆกำลังเดินทางมาหาฉัน ฉันเปิดหัวใจต้อนรับโอกาสใหม่ ความรักใหม่ ความสุขใหม่ และตัวฉันคนใหม่ที่มีความสงบในใจ แม้โลกภายนอกจะวุ่นวาย แต่ภายในใจฉันสงบเสมอ ฉันเลือกโฟกัสในสิ่งที่ฉันควบคุมได้ ความคิดของฉัน คำพูดของฉัน พลังของฉัน ฉันเลือกใช้คำพูดที่เติมพลังให้ตัวเอง และฉันจะไม่ปล่อยให้คำพูดของใครมาทำให้ฉันดับแสง ฉันคือผู้สร้างความจริงของตัวเอง วันนี้ฉันเลือกคิดดี พูดดี และทำดี เพราะพลังงานที่ฉันให้โลก คือพลังงานที่โลกจะสะท้อนกลับมาให้ฉัน ขอบคุณร่างกายที่ยังเคลื่อนไหว ขอบคุณหัวใจที่ยังรู้สึก ขอบคุณทุกสิ่งที่เคยเกิดขึ้นในชีวิต มันทำให้ฉันมาถึงจุดนี้ จุดที่ฉันเลือกจะรักตัวเองอย่างไม่มีเงื่อนไข และยืนอยู่ตรงนี้อย่างมั่นใจในแบบที่ฉันเป็น